โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีน้องๆคนดูทุกคนที่น่ารักคนทุกท่านกันด้วยนะผมนะวันนี้ครับพี่เนี่ยก็จะมาสอนโหลด smartgaga นะครับผมนะซึ่งเป็น smartgaga ตัวใหม่เนาะก็มีน้องๆหรือว่าคนดูเนี่ยหลายคนในช่องพี่เนี่ยทักเข้ามานะหรือว่าขอมานะผมนะเยอะมากทีเดียวเลยนะผมนะจะเยอะมากก็ไม่เชิงก็แบบว่า ให้พี่เนี่ยช่วยสอนโหลด smartgaga ตัวใหม่หน่อยครับอะไรอย่างนี้เนาะก็พี่ได้สอนตัวเก่าไปน่าจะหลายวันนะครับผมเป็นอาทิตย์เลยก็ว่าได้เนาะก็ตัวนั้นเป็นตัวเก่าแล้วก็หลายคนเนี่ยประสบปัญหาเลยครับหรือว่าเข้าเล่นไม่ได้หน้าจอดำอะไรพวกนี้เนาะก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมาแถมพร้อมกับ Free Fire เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับเนี่ยครับน้องๆคนดูเนี่ยจะสังเกตได้จากFree Fire ไอคอนนี้เนาะก็ความพิเศษของ smartgaga ตัวนี้ดียังไงนะผมก็ smartgaga เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวสำหรับคอมสเปคต่ำแบบต่ำมากๆนะผมนะสำหรับใครที่คอมสเปคไม่แรงเลยแล้วต้องการที่แบบอยากจะเล่น Free Fire นะผมอยากจะเข้าไปสัมผัสอะไรประมาณนี้เนาะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะผมสำหรับใครที่ต้องการ เล่น Free Fire แล้วแบบคอมไม่ต้องแรงก็สามารถเล่นได้นะผมมาเล่นลื่นๆอะไรประมาณนี้เนาะก็เจ้าตัวนี้ครับผมแรม2 กิก ไม่มีการ์ดจอก็สามารถเล่นได้นะผมนะแก้กระตุกหน่วงค้างอะไรพวกนี้นะผมนะครับแก้จอดำอะไรพวกนี้เนาะสำหรับใครที่มีปัญหาจากตัวเวอร์ชันที่พี่สอนไปนะผมนะก็ลองเวอร์ชันนี้ได้นะครับลองดูนะผมนะโอเคก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปเทคนิคสอนโหลดสอนตั้งค่าอะไรต่างๆมากมายภายในอนาคตนะผมนะโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะผมนะถ้ามีปัญหาอะไรสามารถทักแฟนเพจเข้ามาถามได้เลยนะผมนะโอเคนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมมาที่ขั้นแรกเนาะขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เจ้าตัว smartgaga นี้ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะผมนะซึ่งลิงก์โหลดเป็นลิงก์ MediaFire อีกเช่นเคยนะลิงก์โหลด MediaFire อีกแล้วนะผมนะก็ลิงก์นี้น่าจะ เอ้ยไม่ใช่ลิงก์นี้นะผมเว็บนี้น่าจะโหลดง่ายสุดแล้วนะ MediaFire นะผมเนี่ยครับก็โหลดประมาณ800 เมกเลยนะผมนะพื้นที่ต่ำๆของคนดูเนี่ยจะต้องประมาณ800ถึง900 เมกเลยนะก็เว้นพื้นที่ให้สำหรับพอโหลดด้วยนะครับผมนะแต่มันก็กินไม่เยอะหรอกนะครับนะน้องๆคนดูน่าจะมีอยู่แล้วนะโอเคครับเราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผมพอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ นี่ครับผม นี่นะครับsmartgaga 171 ตัวนี้เลยนะครับผมนะครับก็วิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับตัวเก่าที่พี่สอนไปเนาะนั่นคือการคลิกขวาครับผมแล้วก็กดที่รูปโล่นะ Run as ตัวนี้นะครับผมนะพอติดตั้งอะไรเนี่ยมันก็จะติดตั้งง่ายๆนะผมนะน้องๆคนดูเนี่ยจะติดตั้งเป็นอยู่แล้วนะแต่ว่าพี่แนะนำนะผมให้สร้างโฟลเดอร์แยกขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะนะโฟลเดอร์นั้นเนี่ยจะว่างนะผมเอาตัวนี้ลงไปเนาะอันนี้พี่แนะนำนะผมสำหรับส่วนตัวเลยนะเพราะว่าของพี่ก็สร้างโฟลเดอร์แยกเหมือนกันนะผมนะโอเคพอติดตั้งอะไรเสร็จแล้วนะผมนี่ครับมันก็จะกลายเป็นโฟลเดอร์นี้เลยนะผม นี่ครับของพี่นะ เดี๋ยวเราพับหน้านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นงงนะครับผม ก็นี่ครับ smartgaga 171 อันนี้ติดตั้งในไดที่พี่สร้างขึ้นมานะนี่ครับมันจะชื่ออย่างนี้ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับผม นะครับ แล้วก็ไปที่ Engine นะผมแล้วเลื่อนลงมาครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะพอเลื่อนลงมาเนี่ยให้เรามาที่ตัวนี้ครับ มันจะขึ้นว่า Project Titan นะ ชื่อมันนะครับผม Project Titan .exe นะครับผม ให้เราคลิกขวาครับผม แล้วก็คลิกที่ Send to ครับ แล้วคลิกที่ Desktop นะ วิธีการนี้เพื่อเป็นการเวลาน้องๆคนดูเนี่ยเข้าเล่นนะครับผมจะได้ไม่ต้องหาไฟล์นะ มันก็จะ create shortcut ที่หน้าจอคอมเราเลยเนาะ เวลาเข้าก็เข้าง่ายนะผมนะเนี่ยพอกดปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับมันจะเป็นเจ้าตัวรูปนกสีรุ้งนะผมนะ สีมันค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะ พี่ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือ smartgaga เนี่ยที่พี่ทำช้าไม่ใช่อะไรนะผม คือตัวติดไวรัสเยอะมากถึงมากนะผม เยอะมากมากอ่ะ มากแบบมากที่สุดนะครับนะ คือมากมายนะผมนะ เยอะมากมายเลยทีเดียว ฉะนั้นตัวนี้พี่ก็หวังว่า พี่หามาแล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะชัวร์สุดนะครับผมนะครับ เข้าเล่นได้โอเค อะไรโอเคหมดนะครับผมนะ ไม่มีปัญหาเยอะนะครับ โอเคเนาะ ก็มันจะเป็นตัวนี้ก็น้องๆก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม เพราะเรากดรูปโล่ตั้งแต่ตอนติดตั้งแล้วนะครับผมนะ โอเคนะผมพอน้องๆคนดูเนี่ย กดเข้าโปรแกรมมาแล้วเนี่ยครับผมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย Play Store Play Store เรามีแค่ 2 ตัวที่เราจะทำนั่นก็คือ Facebook กับ Free Fire นั่นเองนะครับผม ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะภาพไว้ให้แล้วกันนะผม แปะภาพไว้ให้ดูนะว่ามันตั้งค่ายังไงนะผมนะครับ ก็ตั้งค่าง่ายๆนะผม ตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าลืม reboot เจ้าตัวโปรแกรมด้วยนะผม เพื่อให้การตั้งค่าของเราเนี่ยมันใช้งานได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับผมนะน้องๆ พี่ก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะผมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะตอนเราติดตั้งแอป หรือว่าเปิดแอปครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะขึ้นว่าเข้าแอปไม่ได้นะผมนะ ให้น้องๆคนดูเนี่ยมาเปลี่ยนที่หน้าตั้งค่านะผม นะครับนี่ครับมาเปลี่ยนที่เวอร์ชัน Android นะเปลี่ยนตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น 7.1.2 นะให้น้องๆคนดูเนี่ยเปลี่ยนเป็น Android 4.4.2 นะผมแล้วก็ทำการปิดแอป แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมนะครับ อันนี้วิธีนี้จะเข้าได้เนาะนะผมนะเนี่ยก็สำหรับใครที่เข้าโปรแกรมไม่ได้ก็ลองวิธีนี้ดูนะผมนะ อันนี้พี่ก็ลองแล้วมันก็เข้าได้นะแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ 7.1.2 มันเข้าไม่ได้นะแต่ว่า 4.4.2 เนี่ยมันเข้าได้นะผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับโอเคก็ขั้นตอนแรกนะครับผมมาทำยังไงเนาะก็ให้เรามาที่ล็อกอินที่ Facebook ก่อนนะ เพราะว่าสำหรับใครที่ เล่นด้วย Facebook นะครับผมก็ไปที่ Facebook แต่สำหรับใครที่ล็อกอินด้วย Google นะครับผมมาที่ตรง Setting ครับผมแล้วเลื่อนลงมาครับผม หาคำว่า add account นะ แล้วก็คลิกไปที่ Google นะผมนะครับแล้วก็ล็อกอินใส่ password อะไรไปให้มัน จดจำชื่อเราเนาะแล้วก็เข้า Free Fire ก็ล็อกอินด้วย Google เหมือนเดิมนะผมนะสำหรับเจ้าตัว Facebook เนี่ยพอล็อกอินเสร็จแล้วนะมันจะขึ้นว่า Network Error อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวพี่แปะภาพไว้ให้นะผมนะก็น้องๆคนดูเนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วก็กดออกแล้วก็กดลบทิ้งไอ้หน้าต่างเนี่ย ลบทิ้งได้เลยนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปเข้าอีกนะผมเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายหลังนั่นเองนะผมนะอันนี้ Facebook Login ไว้ไม่ได้ไว้เล่นนะฮะคือเอาไว้เข้า Free Fire เฉยๆนะครับนะเข้า Free Fire เฉยๆเลยนะครับโอเคพอเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าเกม Free Fire กันเลยนะผมเราจะไปดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะคอมสเปคต่ำนะผมนะก็เดี๋ยวให้น้องๆคนดูเนี่ยไปลองดูนะผมคอมพี่เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผลเยอะนะต้องให้น้องๆคนดูที่สเปคต่ำเนี่ยลองไปเล่นดูนะว่ามันจะลื่นจริงไหมมัน แรม2 กิกมีการ์ดจอนะผมนะเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่คอมสเปคต่ำจัดๆเลยนะผมนะโอเคพี่พูดเยอะเกินไปละนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม เปิด มาแล้วนะครับผมนี่ครับ Garena นั่นเองนะครับผม นะครับ อันนี้พี่ก็ได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะ ล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมล็อกอินเกมไว้เรียบร้อยนะครับ เราเข้าเกมมาแล้วเราจะมาดู ว่ามันจะไหลลื่นหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับผม นะ ก็รู้สึกแม่งกระตุกมากกลัวออกแป๊บ นะครับคือถ้าเกิดว่ามันกระตุกเนี่ย หรือว่าเข้าครั้งแรกกระตุกให้ออกแล้วเข้าใหม่นะผมนะนับรู้สึกแบบเฮ้ยมันเริ่มกระตุกละให้เราออกแล้วเข้าใหม่ ทันทีทันใดนะผม นะอันนี้เป็นเทคนิคพี่นะเพราะว่า คอมพี่เนี่ยนะครับที่พี่เปิดโปรแกรม Free Fire ครั้งแรกหรือว่าเข้าเกม Free Fire ครั้งแรกเนี่ยมันกระตุกเว้ยมันกระตุกมากนะผมกระตุกแบบโหกระตุกจัดนะผมให้เราออกแล้วเข้าใหม่ในทันทีทันใดนะผมนะอันนี้แนะนำเลยนะครับอ่ะเราลองเข้าอีกรอบดูว่าจะเป็นยังไงนะผมนี่ครับมันจะลื่นนะ นี่ครับมันจะลื่นขึ้นนะถ้ามันลื่นเนี่ยมันจะเด้งหน้าตาอย่างนี้มานะผมถ้าให้เป็นเหมือนพี่ถือว่าเล่นได้นะครับผมนะถือว่าไม่มีปัญหานะครับผมนะ นับนะใช้โปรแกรมแบบนี้ก็เราต้องรู้ทันมันนะครับผมโอเคก็ส่วนการตั้งค่าภาพนะผมนะภาพนะคอมสเปคต่ำที่จะมี2ตัวเหมือนเดิมนะครับผมที่ใครๆหลายๆคนรู้เนาะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเปลี่ยนภาษาที่ตรงนี้นะครับผม language นี่ครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยเด้อนะครับผมโอเค นะครับ display เนี่ยจะมี2ตัวให้ปรับนั่นก็คือราบรื่นกับมาตรฐานนะถ้าเป็นภาษาไทยนะผมนะก็ถ้าในเรื่องก็ปรับ smooth ราบรื่นนะครับผม High FPS ปรับเป็น High เลยนะครับผมปรับเป็น FPS สูงนะครับนี่แนะนำเลยแค่นี้ครับผมง่ายๆนะเดี๋ยวเรา ไปดูการตั้งปุ่มดีกว่าว่าแอปตัวนี้ตั้งปุ่มยังไงนะครับผมตั้งเล็งหัวยังไงอะไรใช่ไหมครับน้องๆคุณจะอยากตั้งค่ายิงหัวกันเนาะก็ให้เรามาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่control นะครับ custom HUD นะครับภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรการควบคุมแล้วก็ ปรับปุ่มอะไรสักอย่างนะครับผมนะ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ให้เรากด F1 นะครับเพื่อโชว์ปุ่มมันขึ้นมาแล้วเราก็ให้กดนี่ครับที่แป้นอันแรกครับที่มันเป็นสีรุ้งเนี่ยที่มันเป็นสี่เหลี่ยมกดเข้าไปนะครับนี่ครับมันก็จะโชว์ปุ่มว่าเราต้องตั้งยังไงถ้าอันไหนไม่ถูกใจน้องๆก็ปรับเอาได้เนาะคนดูก็สามารถปรับได้นะเนาะส่วนการตั้งค่ายิงหัวทำยังไงนะผมก็นี่ครับมันจะมีเป้าโล่งๆอันนี้นะให้เรากดคลิกขวาที่ตรงนี้ครับผมนี่ครับมันจะขึ้นว่า key property ขึ้นมานะมันจะเป็นแกน x แกน y นะผมว่าปรับเท่าไหร่อะไรไงนะผมเทคนิคปรับน้องๆคนดูก็น่าจะมีอยู่แล้วนะว่าปรับเท่านี้เท่านี้ยิงหัวเท่านี้เท่านี้นะผมนะครับนี่ครับ speed อะไรอย่างเงี้ย นะครับประมาณนี้นะผมก็สามารถไปปรับกันได้เลยนะอันนี้พี่จะยังไม่ปรับแล้วกันนะผมเพราะว่าพี่จะมาลองภาพเฉยๆนะผมแล้วก็วิธีการเอาปุ่มไอ้ตรงนี้ออกก็กด F1 อีกครั้งครับผมมันก็จะหายไปแล้วนะผมนะเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปเล่นในเกมดูนะว่าจะเป็นยังไงนะผมเราเข้ามาแล้วนะผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราลองเต็มจอดูนะครับ พี่ลืมนะครับผมก็วิธีการเอาเมาส์เข้าเกมหรือว่าปลดล็อกเมาส์เนี่ยให้เรากด Ctrl นะครับแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับกด Ctrl นะครับเมาส์มันจะเข้าไปในเกมนะครับ โอเคนะครับส่วนตอนนี้ภาพก็นะครับ smooth อย่างที่เห็นนะครับภาพมันก็จะแตกนิดๆนะครับแต่ก็เน้นลื่นนะครับสำหรับคนที่เน้นลื่นเขาก็ ไม่คิดอะไรมากนะครับผมคิดเล่นลื่นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปรับเมาส์อะไรเนี่ยนะผมเมาส์มันจะค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะตอนนี้พี่เล่นเนี่ยเมาส์ก็ไวใช้ได้เลยนะผมนะก็อย่าลืมไปปรับนะครับปรับให้เข้ากับมือเรามากที่สุดนะครับผมนะนี่ครับ ภาพเรื่องภาพก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Free Fire เวอร์ชันล่าสุดนะครับผม เรื่องการยิงเรื่องอะไรเนี่ยก็ปกติดีนะครับผมไม่มี lag กระตุกอะไรนะครับผมหน้าจอดำก็ไม่มีนะครับพี่ก็เข้าเกมให้ดูแล้วนะ แต่มันอาจจะมีเมาส์หลอนบ้างนะ ถ้าแบบให้พี่เดานะผมมันน่าจะมีนะผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจนะผมก็สามารถโหลดได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับก็ขั้นตอนไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะผมเหมือนตัวเก่านั่นเองนะผมนะโอเคส่วนการตั้งค่าภาพก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการตั้งค่าภาพหรือว่าทดสอบภาพในเกม Free Fire โหลดแอป smartgaga นะผม โอเคครับผมนะเป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับการ โหลดเจ้าตัว smartgaga วิธีติดตั้ง นะผมตั้งค่าหรือว่าเล่นเกม Free Fire นะผมสำหรับคอมสเปคต่ำ นะครับแรม2 กิกไม่มีการ์ดจอนะผมก็ใครสนใจเหมือนเดิมครับผมโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะ แล้วก็หากใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรนะผมหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะผมนั่นได้ที่ช่องคอมเมนต์หรือว่าจะทักมาถามในแฟนเพจพี่ก็ได้นะ ผมถ้าพี่ว่างพี่จะตอบให้นะผมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจพี่ด้วยนะฝากติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะครับพี่อาจจะ วันไหนอารมณ์ว่างๆอาจจะมาไลฟ์สดเล่นเกมนะครับ ถ้าพี่มีอารมณ์รับเล่นนะผมนะ โอเคก็ นะครับก็ไปโหลดกันได้นะครับลองเล่นดูนะสำหรับใครที่คอมสเปคต่ำแล้วแบบผมอยากเล่น Free Fire อะไรเงี้ยพี่หาหน่อยหรือว่านะครับใครที่อยากโหลด smartgaga ตัวใหม่ก็เนี่ยพี่จัดให้แล้วนะก็ตัวนี้เป็น smartgaga 171 ด้วยนะผมนะครับโอเคเนาะหน้าตามันอาจจะดูแปลกๆเนาะสีรุ้งแต่ว่ามันก็เล่นได้นะผมเล่นลื่นไว้ก่อนนะผมนะ โอเคก็สำหรับวันนี้พี่มีเพียงเท่านี้นะผมนะก็อย่าลืมนะผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะผมนะให้พ่อแม่เพื่อนพี่พี่ๆน้องๆป้าๆดูทุกคนเลยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe นะผมช่องพี่ด้วยนะผมPANNATHORN TOP ครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะผมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่แล้วก็เทคนิคการสอน อะไรต่างๆมากมายนะผมนะครับโอเคก็สำหรับนี้พี่มีเพียงเท่านี้นะผมขอลาไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ